สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับก็จะนำพามา ชมสวนเหมือนเช่นเคยนะครับ ทางช่อง นะครับ ทางช่องนี้นะครับก็จะนำเสนอในเรื่องราวกับการเกษตร นะครับ เรากำลังจะทำเป็นสวนไผ่ นะครับกำลังจะปลูกเป็นสวนไผ่กิมซุงสวนไผ่เลี้ยงหวานแต่วันนี้นะครับพามาชมสวนข้างๆบ้านนะครับ อันนี้อยู่ข้างบ้านแหละนะครับ ทุกท่านครับ ครับก็จะมีต้นกล้วยนะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นหน้า นะครับ เริ่มจะเข้าหน้าหนาวแล้วนะครับ เดือนพฤศจิกายนกลางเดือนแล้ว นะครับฝนฟ้าก็ไม่ตกแล้วนะครับ ดูท้องฟ้าโปร่ง ท้องฟ้าเป็นสีครามสีฟ้า นะครับ บริเวณข้างบ้านข้างสวนนี้นะครับ ก็จะมีต้นไม้ต่างๆนะครับ นี่เป็นต้นกล้วยนะครับ เป็นน้อยนา พันยักษ์นะครับ ที่เอามาลงไว้นะครับ เป็นน้อยนา นะครับ ก็จะมีมะนาวแป้น นะครับ ก็จะมีเนี่ยนะครับน้อยนานะครับ อันนี้ผมได้พันธุ์มานะครับ สั่งมาจากอินเทอร์เน็ตนะครับ เป็นเมล็ดมาแล้วก็มาเพาะมาปลูกนะครับ ก็ได้อยู่ 4ต้น นะครับ น่าจะเหลืออยู่4ต้นครับ ต้น1ต้น2ต้น3 4 5ต้นครับ เหลืออยู่5ต้น นะครับ เอาเป็น น้อยนาพันธุ์ใหญ่ครับ ก็ได้กินแล้ว2ปีแล้วนะครับ2ปีแล้วได้กินแล้วนะครับ ก็ตรงนี้นะครับก็จะมีปลูกเป็นพวก ต้นผักหวานนะครับ ผักหวานป่านะครับ อันนี้คือเป็นเพาะจากเม็ดเลยนะครับ ได้เม็ดจากต้นจากป่านะครับ เอามาปลูกไว้ นะครับ ปลูกไว้หลายต้นเหมือนกันนะครับ ที่เป็นบริเวณที่ไม้ปักไว้นะครับ เป็นไม้ปักไว้ นะครับ ตัวนี้ก็ตัดหญ้าออกนะครับ ก็ ต้นก็ยังไม่โตเพิ่งลงนะครับ ทุกท่านครับนะครับ ก็เพิ่งลงนะครับ เป็นผักหวานป่าปลูกด้วยเมล็ดนะครับ ปลูกด้วยเมล็ด นะครับ เพาะเมล็ด แล้วก็เอามาลง นะครับ อันนี้เป็นต้นผักหวานเนาะนะครับ ก็จะปลูกไว้ น่าจะเป็น10ต้นแล้วแหละ นะครับ นะครับบริเวณตรงนี้นะครับ อยู่ข้างสวน สวนตรงนี้ก็จะอยู่ติดถนน ดำนี่แหละนะครับ ถนนหมู่บ้าน นะครับ ก็จะติด ถนนแบบนี้ นะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูชมสวนไผ่ นะครับ ก่อนจะไปชมสวนไผ่เดี๋ยวพามาดูชมสวนข้างๆสวนไผ่ก่อน นะครับก็จะมี มะนาวแป้นนะครับที่ตอนลงมานะครับตอนมาจากต้นแม่พันธุ์เองนะครับเอามาลง นะครับ ก็กำลังจะเตรียม ขุดหลุมนะครับไปซื้อพันธุ์ ฝรั่งมา2ต้นนะครับเดี๋ยวเตรียมดินเตรียมหลุมไว้ละเดี๋ยวจะเอามาลงบริเวณนี้นะครับจะปลูกฝรั่ง นะครับสวนไผ่เราจะอยู่ฝั่งโน้น นะครับ ทางช่องก็จะมานำเสนอเกี่ยวกับพวกเกษตรกรนี่แหละครับ นะครับตอนนี้ก็กำลังจะทำพวกงานเกษตร จะปลูก เป็นสวนเกษตรนะครับแต่จะหลักๆเราจะลงเป็นไผ่กิมซุง นะครับเพราะเราก็อยู่ในขั้นตอนที่ขยาย พันธุ์อยู่นะครับเราไปหาพันธุ์ มาจากบ้านเพื่อนๆบ้านนะครับทุกท่านถ้าใครได้ชมคลิปผมตั้งแต่ต้นๆนะครับผมจะใช้วิธีการไปขอต้นพันธุ์ ไผ่แล้วเรามาทำเอง นะครับนะไปขอกิ่งพันธุ์มาแล้วเรามาชำแบบนี้นะครับอันนี้จะเตรียมลง นะครับจะเตรียมลงอันนี้ได้ประมาณ4เดือนแล้วนะครับชำไว้ตั้งแต่เดือนมิถุนายน นะครับอันนี้เดือนพฤศจิกายนนะครับ2566 นะครับอันนี้ก็คือพร้อม ลงสวนลงแปลงได้แล้วเดี๋ยวรอเราทำการ ไถเตรียมพื้นที่ไว้ก่อนนะครับ นี่คิดว่าจะลงสัก1ไร่ก่อนตรงนี้มีอยู่ประมาณ130ต้นถึง150ต้นถ้าจำไม่ผิดนะครับ ตรงนี้นะที่เราทำ ไอ้ชำไว้ นะครับนี่จะลงสัก1ไร่ก่อน นะครับก็มี นะครับออกหน่อนะครับมี นะครับบางต้นก็มีหน่อออกแล้ว นะครับอันนี้ลงรากแล้วนะครับ ก็จะมีหน่อออก บางต้นก็มีหน่อออก ลงพร้อมที่จะแตกหน่อได้เลย นะครับ บางต้นก็มีแขนง ออกมาอย่างนี้นะครับ ข้างในนู่นนะครับข้างในนู่นออกหน่อแล้วทุกท่านเห็นไหมครับ คุณผู้ชมเห็นไหมเอ่ย นะครับออกหน่อเป็นหน่อออกมาแล้วนะครับพร้อมที่จะลงดิน นะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปชม พาเข้าไปชมสวน ที่ปลูก ไผ่ไว้แล้ว อันนี้ผมจะปลูกแซมไว้ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ไผ่รุ่นเดียวกันนะครับ อันนี้ไผ่กิมซุงรุ่นเดียวที่อยู่ในถุงชำเมื่อกี้นี้นะครับ นี่เอามาลงไว้แล้วตอนช่วงที่ฝน ยังมีอยู่ นะครับ จะลง ที่ผมลงไว้นี่ค่อนข้างจะถี่นิดนึงนะครับ เพราะผมต้องการที่จะเอาขยายพันธุ์ก่อน นะครับ เพราะว่าตรงนี้อนาคตตรงบริเวณเนี้ยที่ผมเคยพูดประจำนะครับ ผมจะถมนะครับ เพราะมันเป็นพื้นที่บ้าน จะถมไว้สร้างบ้านสักหลังหนึ่งตรงบริเวณตรงนี้ อันนี้เป็นบ่อน้ำเดิม บ่อน้ำบ่อสระนะครับ เป็นบ่อที่ผมทำเลี้ยงปลา แต่ไม่ประสบความสำเร็จนะครับ เก็บน้ำไม่อยู่พอช่วงหน้าน้ำน้ำท่วมนะครับ อย่างที่ผมเคยลงคลิปไว้ นะครับ ผมก็จะลง นะครับไผ่ นะครับ ถ้าเราจะดูเดี๋ยวมันจะค่อนข้างจะถี่ อยู่พอสมควร นะครับ เอามาลงไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไป จัดการ ไปจัดการกอทีหลัง นะครับ ในบริเวณอันนี้เพิ่งลงใหม่ นะครับ ลงใหม่ ลงได้ยังไม่ถึงเดือนนะครับ ทุกท่าน อันนี้ก็จะเป็นไผ่ เลี้ยงหวานนะครับ อันนี้ดูแล้วนะครับ ไม่น่าจะเจริญเติบโตนะครับ เพราะเขาอยู่ยังไงก็อยู่อย่างนี้ นะครับ ก็คงต้องเอาออกนะครับ เอา ต้นใหม่มาลง นะครับ อันนี้ก็เพิ่งลงนะครับ อันนี้ก็เพิ่งลง แต่พวกกลุ่มพวกนี้นะครับ พร้อมที่จะออกหน่อ พร้อมที่จะแทงหน่อได้เลย นะครับ เพราะอายุเขาได้แล้วนะครับ2 เดือน3 เดือน นะครับ แต่ช่วงนี้มันเริ่มเข้าช่วงหน้าหนาวแล้ว นะครับ ในสวนเราก็จะมีต้น เงาะนี่ครับต้นหนึ่งนำมาปลูกไว้ อันนี้ก็ ปลูกปีแรกน้ำท่วมเลยนะครับ ทุกท่านนะครับ ตรงนี้บริเวณนี้ นะครับ ที่ผมยืนอยู่เนี่ยน้ำประมาณเกือบเอวอะนะครับ ขนาดอยู่บริเวณหลังคูสระนะครับ ถึงเลี้ยงปลาแล้วไม่ประสบความสำเร็จช่วงหน้าน้ำน้ำท่วมปลาออกหมดนะครับ พอช่วงหน้าแล้งก็เก็บน้ำไม่อยู่สูบน้ำใส่แล้วก็แห้ง นะครับนี่ก็จะเห็นต้นไผ่สูงๆนะครับ ต้นนี้ที่ปลูกตั้งแต่เดือนมิถุนายน อันนี้คือไม่ได้ชำครับ เราตัดกิ่งมาจาก ต้นแม่พันธุ์ที่เราขอเข้ามาเราก็เอามาชำเอามาปักลงดินเลย เอามาฝังลงดินเลยนะครับตั้งแต่เดือนมิถุนายนนะครับ ก็มีหน่อแรกโผล่ขึ้นมาก็สูงเป็นกิ่งเป็นต้นขนาดนี้ นะครับ ยังไม่เห็นหน่อที่สองนะครับ อันนี้เขาเพิ่งเริ่มออกหน่อแรก บริเวณตรงนี้นะครับ ที่เรามองเห็นตรงนี้นะ เนี่ยนะครับ ที่เรามองเห็นบริเวณที่เห็นต้นไผ่สูงๆเนี่ยนะครับ ปลูกพร้อมกันทั้งหมด และก็มีหน่อออก เกือบทุกกอนะครับ อย่างเช่นกอนี้ ก็มีออกนะครับ ก็มีหน่อออกแล้ว นะครับออก จะเห็นออก เกือบทุกกอแล้วนะครับอันนี้ก็ออกแล้วนะครับหน่อหนึ่งนะครับบริเวณนี้1กอ2กอนะครับค่อนข้างจะทีอยู่นะครับประมาณ1เมตร1เมตร เมตรกว่าอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวเรา ช่วงเขาโตๆเดี๋ยวเราบริหารจัดการกอให้ดี จะไม่ให้กอเขาแน่นเพราะเรา จะเอาไว้ขยายพันธุ์ แล้วก็ที่อย่างที่ผมบอกนะครับบริเวณนี้ต่อไปผมจะถมเอาใช้ลูกรังเอาดินเข้ามาถมทั้งหมด นะครับเพราะว่า จะสร้างบ้านอีกสักหลังหนึ่งให้ลูกนะครับเพราะมันติดกับอยู่กับบ้านใหญ่ตรงนู้น นะครับตรงนี้นะครับก็เลยช่วงตรงนี้มันจะมีพื้นที่ว่าเป็นโคกนิดนึงสูงนิดนึงก็เลยจะขยายเอาเป็นขยายพันธุ์ขยายไผ่เพื่อที่เราจะขยายต้นพันธุ์นะครับเพื่อเราที่จะเซฟ การ ลงทุนนะครับถ้าเราไปซื้อพันธุ์ ต้นหนึ่งเนี่ยก็ตกประมาณ 50-80 บาทนะครับ100ต้นก็ 7-8 พันนะครับ 300-400 ต้นก็เป็น 4-5 หมื่นเหมือนกันนะครับฉะนั้นแล้วนะครับผมก็เลยจะใช้วิธีการ นะครับปลูกก่อนอาจจะทีนิดนึงเดี๋ยวค่อยบริหารจัดการกอทีหลังนะครับ ปลูกเพื่อที่จะ ขยายพันธุ์ นะครับจะขยายกิ่งพันธุ์เพื่อที่จะเอาไปลงนะครับประมาณนี้สักไร่2ไร่ นะครับบริเวณไร่2ไร่นะครับที่ผมเคยถ่ายทำไว้ให้ดูประจำก็จะอยู่บริเวณตรงนี้นะครับตรงนี้เป็นพื้นที่ไร่อ้อยตรงนี้นะครับตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยว ดูสักอาทิตย์2อาทิตย์นะครับเดี๋ยวจะเอารถไถมาไถ นะครับบริเวณตรงนี้ประมาณสัก1ไร่ก่อนจนไปถึงตรงนู้นนะครับสัก1ไร่แล้วก็จะเอาพันธุ์กิ่งพันธุ์ที่พาไปดูเมื่อกี้นี้ที่ชำใส่ถุงไว้เอามาลงแปลงนี้นะครับ ได้สัก1ไร่ก่อนนะครับเหลืองหลังจากนั้นนะครับ เราก็จะรอ พันธุ์รุ่นนี้ นะครับเราก็จะรอพันธุ์รุ่นนี้จะขยายเอาไปต่ออีกสัก1ไร่ถัดไปนะครับโดยที่ว่าเราไม่ต้องซื้อ นะครับไม่ต้องไปซื้อพันธุ์จากที่อื่นเราใช้พันธุ์ของตัวเราเอง นะครับขยายเพื่อลดต้นทุน นะครับก็จะมี พวกนี้ก็จะมีเริ่มออกหน่อทุกกอนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับนี่ นะครับออกอันนี้ก็ออกหน่อเริ่มออกหน่อโผล่พ้นดินแล้ว นะครับอันไหนที่โผล่ก่อนก็จะขึ้นต้นสูงแบบนี้แล้ว นะครับอันไหนที่ออกที่หลังก็จะเป็นประมาณอย่างนี้นะครับก็ออก นะครับก็จะมีหน่อออก เกือบทุกต้นนะครับอันนี้ที่เห็นต้นเล็กๆเนี่ยอันนี้ผมเอามาเสริมที่หลังนะครับเอามาเสริมที่หลังก็มีหน่อออกแบบนี้นะครับ ต้นนี้ ก็มีหน่อออกแล้วนะครับนี่ครับนี่ ครับเห็นไหมครับนี่มีหน่อออกแล้ว นะครับมีหน่อออกมานะครับระยะหน่อแรกเนี่ยเขาอาจจะเป็นหน่อเล็กอยู่นะครับเพราะว่า กิ่งพันธุ์มันก็เล็กนะครับเดี๋ยวหน่อที่2ที่3นะครับมันก็จะใหญ่ตามลำดับ นะครับ นะครับ อันนี้ก็มีหน่อนะครับนี่นะครับ ดินเริ่มแห้งแล้วเดี๋ยวครับต้องจัดการ บริหารจัดการน้ำ นะครับแต่เราจะเดินเป็นพวกน้ำสายน้ำหยดนะครับเป็นสาย PE นะครับมาต่อเป็นระบบ น้ำ ให้กับไผ่ นะครับอันนี้ก็คงไม่โตนะครับก็น่าจะต้องออกนี่คือเป็นไผ่เลี้ยงหวานนี่คือเลี้ยงหวานนะครับอันนี้คือไผ่เลี้ยงหวานนะครับอันนี้ก็ออกหน่อแล้วก็โตขึ้นมาแล้วอันนี้ครับต้นนี้ นะครับไผ่เลี้ยงหวาน ส่วนบริเวณตรงนี้จะเป็นไผ่กิมซุงนะครับเนี่ยเห็นเป็นใบใหญ่ๆนะครับจะเป็นไผ่กิมซุง นะครับก็จะออกหน่อกัน ทุกกอ นะครับออกหน่อทุกกอ นะครับออกหน่อทุกกอ อันนี้ไผ่ปลูกประมาณ4 เดือนเองนะครับ4 เดือนจะเข้า5 เดือนเนี่ยก็เริ่มมีหน่อให้เราเห็นแล้ว นะครับแต่เราหน่อแรกเราจะไม่เก็บเราจะไม่เอามากินนะครับเราจะเอาให้เขาเลี้ยงเป็นลำต้นขึ้นมาก่อน เอาต้นก่อนนะครับเมื่อเขามีต้นขึ้นมาหลายๆต้นเราก็จะคัด แม่พันธุ์สวยๆไว้นะครับกอละ 2-3 ลำพอ นะครับเพื่อที่จะไม่ให้มันแน่นเกินไป นะครับอันนี้ก็เป็นไผ่เลี้ยงหวานนะครับ หน่อขึ้นสูง นะครับหน่อขึ้นสูง นะครับต้องขอบคุณนะครับเกษตรกรหรือเพื่อนๆที่เข้ามารับชมในช่อง นะครับสวนไผ่ทองสุกดีในการในวันนี้ นะครับต้องขอขอบพระคุณนะครับที่ ติดตาม ตั้งแต่นะครับ ตอนที่ทางช่องนี้ได้เลี้ยงเป็ดบาบารี่ นะครับแล้วก็จนกลายมาเปลี่ยนมาเป็น ทำสวนไผ่ นะครับต้องขอขอบพระคุณนะครับ FC นะครับเพื่อนๆที่อยู่ในช่อง นะครับติดตามสวนไผ่หรือใครที่ชอบการเกษตร ปลูกไผ่นะครับเราก็มาติดตามกันแล้วก็มาคอมเมนต์มาให้ความคิดเห็นแลกเปลี่ยนความคิดกัน นะครับผมก็เป็นมือใหม่คนหนึ่งเหมือนกันนะครับ หรือท่านไหนนะครับที่เป็นมือใหม่นะครับก็เข้ามาติดตามแล้วก็ พูดคุยกันนะครับเพื่อที่จะได้ไปทิศทางเดียวกัน นะครับต้นนี้นะครับก็เห็นเป็นหน่อใหญ่ขึ้นมาสูงแล้วนะครับ สูง ท่วมหัวละ นะครับไผ่กิมซุงนะครับแล้วก็มีอันนี้ผมใช้กิ่งพันธุ์นะครับผมใช้กิ่งแบบกิ่งใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับเอาตัดมาแล้วก็เอามาลงดินเลยนะครับแล้วก็มีหน่อออกแล้วนะครับทุกท่านนี่ครับหน่อนะครับเขามีหน่อออกแล้วหน่อใหญ่ด้วย นะครับหน่อเท่ากับแขนเด็ก เลยนะครับอันนี้หน่อแรก นะครับแล้วผมก็ ไปขอพันธุ์เขามาใหม่พันหนึ่งนะครับ อันนี้พอเอามาลงปุ๊บก็มีหน่อขึ้นมาเลย อันนี้ลงยังไม่ถึงเดือนเลยนะครับ นี่มีหน่อแตกขึ้นมานะครับ แล้วก็เอามาลงพร้อมๆกันอันไอ้พวกนี้นะครับ ก็จะเป็น ยังเป็นต้นใหม่อยู่นะครับ อันนี้เพิ่งเอามาลงนะครับ ยังไม่ถึงเดือนเลยนะครับ ขึ้นเอามาลงมาซ่อมมาแซมไว้ เพิ่งเอามาลง นะครับเพิ่งเอามาลง นะครับ ยังไม่ได้บริหารจัดการบริเวณ ให้มันเตียนๆนิดนึง นะครับ ผมก็จะเอามาลง อันนี้คือรุ่นนี้คือรุ่นใหม่นะครับ ทุกท่านครับย้ำว่าคือเอามาลงใหม่ นะครับ คนละรุ่นกับกลุ่มนู้นกลุ่มนู้นอยู่ประมาณ 3-4 เดือนจะ5 เดือนแล้วนะครับ ที่เห็นเป็นกิ่งเป็นก้านขึ้นมานะครับ แล้วก็ เดี๋ยว ก็จะเอามาลงปลูกในนี้เหมือนกันนะครับ บริเวณข้างล่างเนี่ยนะครับ ก่อนที่จะถมดินก็จะปลูกก่อนนะครับ เพื่อจะยังไม่ได้ถมง่ายก็จะได้ใช้ ผลประโยชน์จากการปลูกไผ่ตรงนี้นะครับ เอาไว้กินไว้ใช้ไว้ขายนะครับ ตรงนี้น่าจะลงได้ประมาณสัก10 ต้น 10 กว่าต้นได้นะครับ ที่เหลือสุดท้ายเดี๋ยวเราค่อยมาจัดการถมดินกันต่อนะครับ บริเวณนี้ผมก็จะเอาขึ้นมาปลูก ติดกับ บริเวณตรงนี้เลยนะครับ หาฐาน หาขยาย เป็นเอาไว้สายพันธุ์ก่อน นะครับเอาไว้สายพันธุ์ก่อน นะครับ อันนี้ก็เพิ่งมาลงนะครับ ยังไม่มีหน่อเกิดขึ้นนะครับ แต่คาดว่าเดี๋ยวก็มีหน่อเกิดขึ้น นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝาก กดติดตามกดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ต่อช่อง นะครับ สวนไผ่ทองสุกดีนะครับ ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตคลิปใหม่ๆ เกี่ยวกับเกษตรนะครับ การทำไผ่หรืองานเกษตรต่างๆนะครับ เดี๋ยวเรามาพบกันเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ